หนังสือเสียงมารานาธาองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาเถิด พระคัมภีร์คือพระสุรเสียงของพระเจ้าต่อพลไพร่ของพระองค์ การอ่านและใคร่ครวญพระคัมภีร์เหมือนเป็นการเข้าเฝ้าองค์ผู้สูงสุด พระธรรมเพลงคร่ำครวญบทที่สามข้อยี่สิบสองเพราะเหตุพระเมตตาของพระเยโฮวาห์เราจึงไม่สูญสิ้นไป เพราะพระเมตตาของพระองค์ไม่มีสิ้นสุด เป็นของใหม่อยู่ทุกเวลาเช้าความสัตย์ซื่อของพระองค์ใหญ่ยิ่งนัก และจากหนังสือสู่หลักชัยหน้าเก้าสิบหกย่อหน้าสี่บอกว่า จะดีกว่าสักเพียงใดที่จะเข้าใกล้พระเจ้าเพื่อว่าแสงอันบริสุทธิ์จากพระวจนะของพระองค์จะรักษาบาดแผลซึ่งความบาปได้สร้างไว้กับคนคนนั้น ยิ่งเราเข้าใกล้พระเจ้ามากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งปลอดภัยมากเท่านั้นเพราะซาตานเกลียดและกลัวการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้า จงเข้าใกล้พระเจ้าทำยังไงถึงจะเข้าใกล้พระองค์ได้ ก็โดยการตรวจตราหัวใจของท่านเองอย่างจริงจังเป็นการส่วนตัวพึ่งพิงพระเจ้าด้วยใจถ่อมเหมือนเด็กคนหนึ่งให้พระเยซูรับรู้ความอ่อนแอทั้งหมดที่ท่านมีและสารภาพบาปทั้งหมด จงเข้าใกล้พระองค์ด้วยการอธิษฐานภาวนาและการอ่านพระวจนะของพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงสถิตอยู่ใกล้ท่านพระองค์ทรงยกธงชัยขึ้นต่อสู้กับศัตรูเพื่อท่านให้เรากล้าหาญเถิดเพราะศัตรูไม่สามารถฝ่าธงชัยผืนนี้ไปได้ สดุดีบทที่สามสิบสองข้อแปด เราจะแนะนำและสอนเจ้าถึงทางที่เจ้าควรจะเดินไป เราจะให้คำปรึกษาแก่เจ้าด้วยจับตาเจ้าอยู่ ชีวิตฉันพลันเปลี่ยนไปประหลาดอะไรชะนีตั้งแต่พระคริสต์มาในใจฉัน ฉันมีแสงในดวงจิตที่ฉันติดตามหานานตั้งแต่พระคริสต์มาในใจฉันตั้งแต่พระคริสต์มาในใจฉัน ตั้งแต่พระคริสต์มาในใจฉัน ความสุขท่วมดวงใจฉันดังคลื่นซัดพัดเข้าฟังตั้งแต่พระคริสต์มาในใจฉัน ฉันได้หยุดการเดินไปนอกลู่ทางแห่งความผิดตั้งแต่พระคริสต์มาในใจฉัน ความบาปของฉันมากมายท่านทรงล้างหายไปพลันตั้งแต่พระคริสต์มาในใจฉัน ตั้งแต่พระคริสต์มาในใจฉัน ตั้งแต่พระคริสต์มาในใจฉัน ความสุขท่วมดวงใจฉันดังคลื่นซัดพัดเข้าฟังตั้งแต่พระคริสต์มาในใจฉัน ฉันได้รับเอาความหวังทางมั่นคงและแน่นอนตั้งแต่พระคริสต์มาในใจฉัน ทางชีวิตที่ฉันไปสิ้นสงสัยไรเมฆบังตั้งแต่พระคริสต์มาในใจฉัน ตั้งแต่พระคริสต์มาในใจฉัน ตั้งแต่พระคริสต์มาในใจฉัน ความสุขท่วมดวงใจฉันดังคลื่นซัดพัดเข้าฟังตั้งแต่พระคริสต์มาในใจฉัน เอาล่ะครับให้เรามาอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราและช่วยให้เราเข้าใจในถ้อยคำของพระองค์นะครับ โอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้สถิตอยู่บนสวรรค์โปรดเพิ่มความเชื่อของข้าพระองค์ทำให้ข้าพระองค์เข้าใจพระวจนะของพระองค์เพราะการเข้าถึงพระวจนะนำมาซึ่งแสงสว่างให้ข้าพระองค์ชื่นใจกับการสถิตอยู่ของพระองค์โปรดเติมจิตใจของข้าพระองค์ให้เต็มด้วยพระวิญญาณของพระองค์ และขอทรงเบิกตาข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระราชบัญญัติของพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน สิบเก้า สิงหาคม ประกาศเตือนภัยให้รู้ จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า และพระองค์เองจะทรงทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น สุภาษิตบทที่สามข้อหก จงให้พระเจ้ารับรู้วิถีทางของเรา และพระองค์จะทรงนำไป เราต้องปรึกษาขอความเห็นจากพระวจนะของพระองค์ด้วยใจถ่อม ทูลขอคำปรึกษาจากพระองค์ และมอบความตั้งใจของเราให้พระองค์ เราทำอะไรไม่ได้เลยโดยไม่มีพระเจ้า เรามีเหตุผลอันสูงสุดที่ให้คุณค่าสบาโตที่แท้จริงและยืนหยัดปกป้องมัน เพราะสบาโตเป็นเครื่องหมายที่แยกประชากรของพระเจ้าออกจากโลก พระบัญญัติที่โลกพยายามทำให้เป็นโมฆะนั้น ด้วยเหตุนี้เอง ประชากรของพระเจ้าจะให้เกียรติบัญญัติข้อนี้มากยิ่งขึ้น เมื่อคนไม่เชื่อลบหลู่ดูหมิ่นพระวจนะของพระเจ้านั้น เป็นเวลาที่จะเรียกผู้สัตย์ซื่อเหมือนคาเล็บออกมา เป็นเวลาที่พวกเขาจะยืนหยัดในหน้าที่โดยไม่ต้องแสดงตัวและไม่หวั่นไหวต่อคำดูหมิ่น สายลับที่ไม่มีความเชื่อพร้อมที่จะทำลายคาเล็บ เขาเห็นหินที่อยู่ในมือของผู้ที่นำข่าวเท็จมา แต่สิ่งนี้ไม่ได้ทำให้เขาหวั่นไหว เพราะเขามีข่าวสารที่ต้องบอก และเขาจะประกาศมัน และท่าทีเดียวกันนี้จะปรากฏให้เห็นในวันนี้โดยผู้ที่สัตย์ซื่อต่อพระเจ้า ผู้เขียนพระธรรมสดุดีกล่าวว่า เพราะคนได้ละเมิดธรรมบัญญัติของพระองค์ เพราะฉะนั้นข้าพระองค์รักพระบัญญัติของพระองค์ยิ่งกว่าทองคำ ยิ่งกว่าทองบริสุทธิ์ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้า ข้อหนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เมื่อมนุษย์ติดสนิทชิดใกล้กับพระเยซู เมื่อพระคริสต์สถิตอยู่ในดวงใจของพวกเขาโดยความเชื่อ ความรักของเขาที่มีต่อพระบัญญัติของพระเจ้าจะแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ตามสัดส่วนที่ชาวโลกดูหมิ่นข้อบังคับอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ แล้วเวลานั้นจะเป็นเวลาที่ต้องนำเสนอวันสะบาโตที่แท้ออกมาสู่ประชาชน ด้วยปากกาและด้วยคำพูด ขณะที่พระบัญญัติข้อสี่และผู้ที่รักษาบัญญัติข้อนี้ถูกละเลยและดูหมิ่น ผู้ที่ซื่อสัตย์มีความรู้สึกว่านี่ไม่ใช่เวลาที่พวกเขาควรปิดบังความเชื่อของพวกตน แต่ควรยกย่องพระบัญญัติของพระยาเวห์โดยการคลี่ป้ายออกเปิดเผยข้อความของทูตสวรรค์องค์ที่สาม พระบัญญัติของพระเจ้าและความเชื่อของพระเยซู อย่าให้บรรดาผู้มีความจริงซึ่งมีอยู่ในพระเยซูอนุญาตให้อำนาจลึกลับนอกกฎหมายทำงานของมัน ด้วยการปิดปากเงียบ อย่าให้คนที่มีความจริงหยุดส่งเสียงร้องเตือน จะต้องไม่เอาความจริงไปซ่อน ไม่ปฏิเสธหรืออำพรางเป็นอย่างอื่น แต่ยอมรับอย่างเปิดเผยและประกาศอย่างกล้าหาญเอาล่ะครับให้เรามาอธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์ทรงสิ้นพระชนเพื่อไถ่ชีวิตของข้า ถ้าพระองค์เห็นคุณค่าของชีวิตข้าพระองค์มากขนาดนั้นที่จะยอมสิ้นพระชนเพื่อไถ่ชีวิตข้า ข้าพระองค์ก็จะน้อมรับ ข้าจะมอบชีวิตและทุกสิ่งทุกอย่างรวมไปถึงความอ่อนแอของข้าพระองค์ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ฉันต้องการพระเยซูยิ่งกว่าเงินและทองฉันต้องการพระองค์ ยิ่งกว่าทรัพย์นับไม่ถ้วนฉันต้องการพระเยซูยิ่งกว่า ราชวัง ฉันต้องการพระเยซูนำทางชีวิตฉัน ยิ่งกว่าเป็น ราชา ครอบครองทั่วทิศา และเป็นทาสบาปชั่วหนักหนา ฉันต้องการพระเยซูยิ่งกว่าสิ่งใด ที่โลกนี้มี ให้ฉัน ฉันต้องการพระเยซูยิ่งกว่าคำเยินยอ ฉันต้องการสัตย์ซื่อ ต่อกิจการของพระองค์ฉันต้องการพระเยซูยิ่งกว่าเกียรติใดๆฉันต้องการความจริงใจ ในพระนามล้ำเลิศยิ่งกว่าเป็น ราชา ครอบครองทั่ว ทิศา และเป็นทาสบาปชั่วหนักหนา ฉันต้องการพระเยซูยิ่งกว่าสิ่งใด ที่โลกนี้มี ให้ฉัน พระองค์งามกว่ามาลีที่มี ในโลกา นามท่าน หวานสุดซึ้ง กว่าน้ำพึ่งหยดจากรวง พระองค์มีสิ่งดีให้ที่ใจ ฉันต้องการ ฉันต้องการพระเยซู เป็นผู้นำทางฉัน ยิ่งกว่าเป็น ราชา ครอบครองทั่วทิศา และเป็นทาสบาปชั่วหนักหนา ฉันต้องการพระเยซูยิ่งกว่าสิ่งใด ที่โลกนี้มี ให้ฉัน ฉันต้องการพระเยซูยิ่งกว่าเงินและทองฉันต้องการพระองค์ยิ่งกว่าทรัพย์นับไม่ถ้วน ฉันต้องการพระเยซูยิ่งกว่า ราชวัง ฉันต้องการพระเยซู นำทางชีวิตฉัน ยิ่งกว่าเป็นราชา ครอบครองทั่วทิศา และเป็นทาสบาปชั่วหนักหนา ฉันต้องการพระเยซูยิ่งกว่าสิ่งใด ที่โลกนี้มี ให้ฉัน